ใครเข้ามาเนาะ หวานหรือเปล่า ตอนนี้ยังสายหัวเงึกๆอยู่ครับไม่รู้ว่าใครเข้ามา หรือ ใจหวานเข้ามาหรือใครเข้ามายังไม่รู้ครับ ต้องรอดูครับท่านผู้ชม รู้สึกว่าไม่คอ เข้ามาไม่พูดไม่จาครับ บอกว่าห้ามพูด
มันไม่ติดนี่ ปากกาไม่ติด
ไม่ ปากกาไม่ติดเขียนไหม ใครเข้ามาน้อนี่
เขาไม่ให้พูด
อืม เอฟ ซี ก็ไม่ให้พูดครับ ปิดปากไม่ให้พูดเลย
ลองถามดูสิ
หลวงตามาทำสิเป็นไรไม่พูดเนี่ย
เป็นอะไรถึงไม่พูดไม่จา
มาไม่พูดใครมาเนี่ย มาแล้วไม่พูดไม่จาเลยข้างไอ้รา
นี่เนี่ยมาไม่พูดไม่จาแต่เขียนเลขให้ศูนย์เก้า
จะได้มาหลวงตา
ลองถาม
สาม
มันก็ปิดปาก
สามเก้าศูนย์ครับ
ลองถามดูซิว่า
กลัวอะไร
อยู่
ฮะ
ลอง
กลัวอะไร
อืม
ร้องไห้
หลวงตาอยู่นี่เอง
โอ้อยากได้ยินเสียงลูกตาบ่
อืมสงสัยพูดขนลุกเลย
อืมหลวงตา
อืม
เนี่ย
ร้องไห้แล้ว
ร้องไห้แล้วหลวงตามา
อืม
หลวงตาอยู่ตรงนี้เองกลัวอะไร
ถามตั้งหลายรอบบอกว่าเขาไม่ให้พูด
ถามตั้งนานไม่ยอมพูด
เขาปิดปากไม่ให้พูด
ใครไม่พูดบอกมาสิ
อืม
บอกหลวงตา
แต่มาถึงวัดแล้วไม่ค่อยพูดกับใคร
อืม
เรียกก็ไม่ยอมมาเนาะ
เรียกก็ไม่ยอมมาอีก
มันเป็นมันเหมือนมีคนมาบอกว่าไม่ให้พูดนะ
ตั้งตั้งแต่มาถึงแล้วพี่สังเกตไหมเราเรียกก็ไม่ยอมมา
ครับตั้งแต่มาถึง
เดินอยู่ห่างไกลพวกเรา
อืม เดี๋ยวสามจัดสามตัวตรงๆนี้เพื่อ เอฟ ซี เพื่อจะมาเปิดโชคเปิดลาภเปิดดวง
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อันนี้เป็นใช่เป็น
ก็เรา ไม่มีการแสดงเนาะ
จะไม่มีการแสดงใดๆเนาะ
ไปยังไงก็ไปอย่างนั้นตามนี้นะครับ
เป็นแค่แนวทางนะคะ
ได้ตัวเลขก็ดีใจแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็ไปตัดเล่นเอานะคะ
ไม่พูดแต่มีตัวเลขก็คือว่า โอเคนะครับผีเรือล่มตำนานผีเรือล่มนะครับ
ตำนานผีเรือล่มครับ
ครับก็ ฝากทุกคนทุกท่านนะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจกันทุกคนครับ ลำลากันไปขอบคุณครับสวัสดี
แม่นิดยืนตรงนี้แหละอย่าเพิ่งไปไหน